มูลกรรมฐาน มูลกรรมฐาน เป็นกรรมฐานบทแรกที่กุลบุตรผู้บรรพชาอุปสมบทเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้ว พระอุปัชฌาย์ทุกองค์ ต้องบอกแก่ภิกษุผู้บวชใหม่ ให้รู้จักพิจารณาความไม่งามของสังขาร อันได้แก่ เกสา โลมา นขา ทันตา ตะโจ หรือที่เรียกกันในภาษาชาวบ้านว่า ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง สาเหตุที่พระอุปัชฌาย์ต้องบอกมูลกรรมฐานนี้แก่ภิกษุผู้บวชใหม่ ก็เพราะว่า ภิกษุผู้บวชเข้ามาในพระธรรมวินัยจะได้รู้เท่าทันความเป็นจริงของสังขาร ไม่หลงยึดติดกับภาพลวงตา อันเกิดขึ้นจากอวิชชา จนมองไม่เห็นความเป็นจริงว่าสังขารทั้งหลายนั้น ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน และมีความเสื่อมสลายไปในที่สุด หากพิจารณาให้ดีจะเห็นว่า ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง ที่คนทั่วไปหลงไหล ยึดติดว่าเป็นสิ่งสวยงาม เมื่อดูภายนอกก็แลดูดี แต่ถ้าเราดูแลไม่ดี มันก็จะสกปรก และกลายเป็นรังของเชื้อโรค ยกตัวอย่างเช่น เส้นผมของคนเรานั้น เมื่อดูภายนอกก็ดูสละสลวยสวยงาม แต่เราหารู้ไม่ว่า ท่ามกลางความสวยงามนั้น เส้นผมกลับเป็นที่รองรับฝุ่นละอองอย่างดี มีเชื้อโรคและแบคทีเรียมากมายมาติดอยู่ เราลองไม่สระผมดูสักหนึ่งอาทิตย์ เส้นผมที่สวยงามจะแปรสภาพเป็นกองขยะที่เหม็นเน่าไปในทันที ส่วนขนนั้นก็เป็นแหล่งรวมของสิ่งสกปรกเช่นเดียวกับเส้นผม หรืออาจจะมากกว่าเสียอีก เพราะขนมีปริมาณพื้นที่ที่สามารถรองรับสิ่งสกปรกได้มากและกว้างที่สุด เหงื่อไคลต่างๆตามร่างกาย มักจะมาติดอยู่กับเส้นขน หากเราพิจารณาให้ดีก็จะเห็นถึงความไม่งามของเส้นขน เล็บของคนเรานั้นก็เหมือนกัน ที่แลดูสวยงาม ทั้งนี้ก็เป็นเพราะเราคอยดูแลทำความสะอาดอยู่เป็นประจำ คอยตัดคอยแต่ง คอยเอาสีมาทาให้สวยงาม แต่ถ้าเราลองไม่ดูแลมันสักพักเดียว เล็บก็จะกลับกลายมาเป็นที่พักพิงของสิ่งสกปรก บรรดาเชื้อโรคต่างๆ ก็จะเข้ามาติดตามซอกเล็บ จนเป็นที่น่ารังเกียจของตนเองและผู้อื่น ฟันก็เช่นเดียวกัน ที่เรายังยิ้มสวยอยู่ได้ ก็เพราะเราคอยขัด คอยสีฟันอยู่เป็นประจำ แต่ขนาดดูแลมันอย่างดี ก็ยังดีเพียงแค่ดู อย่าไปดมเชียวล่ะ เพราะมันเหม็น มันมีทั้งคราบหินปูน คราบจุลินทรีย์ และยังเป็นที่รวมของแบคทีเรียจำนวนมาก ไม่น่าเชื่อว่าพื้นที่แคบๆในปากของคนเรานี้ จะมีจำนวนประชากรแบคทีเรียมากกว่ามนุษย์บนโลกเสียอีก ส่วนผิวหนังของคนเราที่เห็นว่าสวยงาม นุ่มนวลน่าสัมผัส หากเราเอาแว่นขยายลองส่องดูใกล้ๆ ชัดๆ จะเห็นว่า ผิวหนังของคนเรานั้นมันขรุขระและกระดำกระด่าง อีกทั้งยังเป็นศูนย์รวมของโรคผิวหนังต่างๆมากมาย แต่คนเราก็ยังหลงไหล และยึดติดกับเปลือกนอกนี้ ทั้งๆที่ผิวหนังมีไว้เพียงเพื่อห่อหุ้มอวัยวะภายในก็แค่นั้นเอง หากเรายังเห็นภาพไม่ชัดเจน ลองมาลอกปลอกเปลือกร่างกายอันสวยงามนี้ดูกัน ว่าภายในยังจะงดงามอย่างที่เราคิดหรือไม่ เมื่อลอกผิวหนังของคนเราออกมาทีละชั้นทีละชั้น เราก็จะพบอวัยวะภายใน มีปอด ตับ ม้าม ไต หัวใจเป็นต้น และเมื่อแยกชิ้นส่วนให้กระจายออกทั้งหมด ก็จะเหลือเพียงโครงกระดูกสีขาวโพลนเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ คงไม่มีใครคิดว่า โครงกระดูกนี้ช่างสวยงามน่าหลงไหลอีกต่อไป และเมื่อเรานำอวัยวะทั้งหลายกลับคืนสู่ที่เดิม แล้วเอาหนังหุ้มกลับไปเหมือนเก่า เราก็จะพบว่า ร่างกายนี้เป็นเพียงการประกอบขึ้นของอวัยวะต่างๆ โดยมีผิวหนังห่อหุ้มเอาไว้เท่านั้น ก่อนหน้านี้ที่เรามองเห็นว่า ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง งดงาม ก็เพราะเราไม่รู้จักพิจารณาให้รู้เท่าทันความเป็นจริงของชีวิต จึงทำให้ต้องสูญเสียอิสรภาพของใจ เสียสมดุลของชีวิต เพราะไปหลงยึดติดในสิ่งไม่งามนี้เอง